สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 มิถุนายน 2565 นะครับสถานการณ์ทั่วไปก็ยังคงเป็นสีแดงโดยส่วนใหญ่นะครับ เช้านี้เซ็ตเราก็ลงเบาๆนะครับ ลงไปที่ 4 จุด
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
77 จุดก็คือลบไป 1,598.26 จุดนะครับ ก็ยังคงเป็นขาลงนะครับ โดยส่วนใหญ่ตอนนี้ SET ก็เป็นขาลงนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู การเรียงราคาของตัว most active ต่างๆนะครับ เช้านี้เราก็จะมาดูเรื่อง most active ต่างๆ แล้วก็ เก็งกำไรกันในตัวที่ มีความน่าสนใจนะครับ โดยถ้าดูตอนนี้ก็คือ most active value นะครับ value ตอนนี้ก็ ราคาของ ที่เข้ามาก็คือจะเห็นว่ามี KBank นั้นบวกไป 2 บาทนะครับ ก็คือจะมีสีเขียวสลับสีแดงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าจะมีตัวไหนที่เราพอที่จะ เอามาพูดกันนะครับ ในตอนนี้ก็คงยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะดูที่ KBank ก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า เป็นตัวที่ มีความนิยมของตลาดนะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้ก็บวกอยู่ 2 บาทนะครับ KBank นะครับอยู่ 2 บาทนะครับ นี่นะฮะ บวกอยู่ 2 บาท แล้วก็ดูที่ buy volume อยู่ที่ 37.23% นะครับ แล้วก็ sell volume อยู่ที่ 62% นะครับ ซึ่ง 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 4.78 นะครับ เดือนที่ผ่านมานั้นก็บวกไป 3.46 เท่ากับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ลักษณะของ ข่าวก็ยังคงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยังคงเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ แต่วันนี้ก็คือเขามีความนิยมนะครับมี value เขา เยอะแยะเลยนะครับ เราก็จะเข้าไปดูที่ indicator ของเขานะครับว่าเป็นแนวโน้มใดนะครับ KBank นะครับ ซึ่งจังหวะของเขานั้น ของ KBank นั้นก็คือ กำลังที่จะ ตกลงมาชนเส้น2วัน แต่ประเด็นก็คือตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับสำหรับ KBank นะครับ ขึ้นเพราะอะไรครับ มี RSI ที่ 54.90 นะครับ แล้วก็มี MACD นั้นอยู่เหนือ Signal นะครับ เส้น MACD นะครับอยู่เหนือ Signal แล้วก็แม้ว่ามี DR ลบอยู่ตรงกลางนะครับ ประเด็นก็คือไม่มี volume เข้าทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศนะครับ และราคายังคงดีดขึ้นไปนะครับ ก็ดีดขึ้นไปสูงสุดก็ประมาณ 150 บาทนะครับสำหรับตัว KBank นะครับ ก็ ถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่ามี indicator ที่เป็นแนวทิศทางบวกนะครับ เนื่องจากว่า ราคานั้นยืนเหนือกึ่งกลาง ของ Bollinger Band นะครับ ก็คือ ราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ ตอนนี้ราคาก็ยืนอยู่กึ่งกลางของตัว Linear Regression นะครับ แถมมีเส้น200วันอยู่ด้านล่าง แล้วก็มี Parabolic SAR นั้นคอยสนับสนุนให้ราคานั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็คือว่าวันนี้ก็จะขึ้นประมาณ 2 บาทอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วในวันถัดไปก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ โดย sideway ขึ้นไปสูงสุดที่ชนที่ด้านบนสุดนะครับของกรอบ100วันนี่ก็คือ จังหวะเขาจะเดินมาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 159 บาทหรือ 160 บาทนะครับสำหรับ KBank นะครับ ก็รอกันได้นะครับ ถ้าเกิดตอนนี้ก็คือเข้า ที่ราคาตอนนี้เลยนะครับ แล้วเราก็รอถือทนรอจนกระทั่งมันขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ ที่ราคา 160 บาท ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ก็เอาก็มาดูนะครับวิธีการของเราก็คือ ดูจากแนวโน้มของราคานะครับว่า ถ้าเราดูอย่างนี้ก็คือว่า เราต้องดูตั้งแต่เขาเรียกอะไรนะดูตั้งแต่ ค่ากราฟนะครับ ก็คือราคาแล้วก็ตัดกับเวลานะครับเราก็จะมีขึ้นสุดสูงสุดแล้วก็ลงต่ำสุดแล้วก็ขึ้นสุดสูงสูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำสุด จังหวะของตัวนี้ก็คือเป็นจังหวะถ้าสมมติว่าเราตีเส้นเข้าไปตรงนี้นะครับ เส้น ราคาเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ เวลาก็หลังจากเวลาผ่านมาเนิ่นนานเขาก็จะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด ตาม step นี้นะครับ ก็หมายความว่า จากตรงนี้ก็คือ จากราคาปัจจุบันเขาก็เมื่อเขาลงต่ำสุดแถวนี้นะครับเขาก็จะค่อยขึ้นไปสูงสุดที่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่าน ชอบ KBank หรือรักใน KBank ก็ เก็งกำไรตามจังหวะของ KBank ได้นะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนั้น volume ยังคงไม่เข้านะครับ ยังคงไม่มี volume ซื้อเข้ามานะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราเห็นจังหวะเขาขึ้นไปที่ 2 บาทขนาดนี้ก็แน่นอนว่าจะมีโอกาสที่จะต้องราคาพุ่งมากกว่านี้ เราก็เรียนให้ท่านทราบโดยตรงๆว่า จังหวะที่เราเห็นก็คือว่าเขาจะพุ่งขึ้นไปที่ 160 บาท ดังนั้นตอนนี้ราคาอยู่ที่ 140 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ ก็คือจาก 140 กว่าบาทขึ้นไปที่ 160 บาท ก็ถือว่ากำไรมากมายนะครับสำหรับ KBank ก็ในช่วงนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ จะขึ้นไปภายใน 2 อาทิตย์นะครับถึง 160 บาทนะครับ จะเป็นแนวนี้นะครับ อันนี้เราก็ฟันธงแบบนี้นะครับในวันที่ วันนี้ก็คือวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ เสร็จแล้วก็ดูบ้านปูเช่นเคยนะครับ เพราะว่าบ้านปูนี้เป็นหุ้นที่นักลงทุนชอบใจนะครับ แล้วก็ มี value มันก็เข้ามาเป็นอันดับ 3 ของตลาดในวันนี้นะครับ ตัวบ้านปูนี่เดิมทีเราก็บอกไว้แล้วจะไป 19 บาท แต่ก่อนที่ก็จะไป 19 บาทก็ต้องมีการ sideway ครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าราคาเขาก็ค่อยๆลงมานะครับ จากเดิมที่เขาขึ้นไปสูงสุดเขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา แล้วเราก็รอรับที่ตรงนี้นะครับ รอรับที่ ราคาอยู่ที่ประมาณ 12 บาทจุด12 หรือจุด010 นะครับ คือเราต้องมารอที่ราคาตรงนี้เพื่อที่จะทำกำไรถัดไป จังหวะถัดไปเขาก็จะทำกำไรขึ้นไป แบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นไปที่ 15 บาท ก่อนที่ก็จะ sideway down ลงมาที่ 13 บาท แล้วก็ขึ้นไปที่ 17 บาท 18 บาท อย่างนั้นนะครับ สิ้นปีนี้ก็จะเห็นว่าราคาอยู่ที่ใกล้ๆ 19 บาทนะครับสำหรับบ้านปู จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดไม่เชื่อท่านก็รอดูนะครับ จังหวะเอ๊ะทำไม มีนักทุนต่างประเทศเข้า นักทุนภายในออก แล้วมี ADX DA ลบ อยู่ใกล้ๆกันตรงกึ่งกลาง แล้วก็มีทั้งๆที่มี MACD เยอะกว่า Signal นะครับ ประเด็นก็คือเขาก็รอ RSI ก็อยู่ที่ประมาณ 61 ก็ถือว่าสูงทีเดียว เพราะนั้น แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเดี๋ยว RSI จะค่อยๆ ลดลงมา ราคาก็จะค่อยร่วงลงมานะครับ จนมาอยู่ที่ จุดที่จะสวิงกลับขึ้นไปก็คือ linear regression ด้านล่างก็คือราคาที่ 12.110 บาท หรือ 12 บาทนะครับ ก็ราคาก็จะค่อยสวิงกลับขึ้นไป อันนี้ก็คือเป็นแนวทางบอกว่าท่านจะต้องทำกำไรยังไงนะครับ วิธีการนั่นคือต้องขายตรงนี้เอาออกก่อนนะครับ แล้วก็มารอซื้อที่ราคาตรงนี้นะครับ ก็จังหวะท่านก็ดูท่านก็เห็นว่ามันเป็น แนวโน้มอย่างนี้นะครับ ก็คือขึ้นสูงสุดก็ต้องลงต่ำสุด ขึ้นสูงสุดก็ลงต่ำสุด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดอยู่ใน linear regression กรอบ linear regression นะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเป็นเช่นนี้นะครับ ทุกคนครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆ ตรงๆแบบนี้นะครับ ในการดู ราคาหุ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของทั้งหมดทั้งมวลก็เป็น story นะครับที่ดีนะครับ ก็ อย่างหยวนต้าก็บอกว่าราคาเป้าหมายคือ 16 บาท แต่จริงมันคือ 19 บาทของ Channel เราให้ไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูตัวถัดมานะครับเอาตัวถัดมาเราไปดูที่ volume กันดีกว่านะครับ ที่ volume เมื่อสักครู่เราก็ดูไป 2 ตัวนะครับ ทีนี้ก็กลับมาที่ volume ตอนนี้ volume มากสุดก็จะเป็น TTB นะครับ จากเมื่อวานนี้ที่เขาลงไป ตอนนี้ก็มันก็จะเป็น sideway ขึ้น sideway ลงอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็บวกไป 0.01 นะครับสำหรับ TTB นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามี volume ซื้อหนาแน่นนะครับ มี buy volume อยู่ที่ 64.94 ไอ้49%นะครับ แล้วก็ sell volume อยู่ที่ 35.51 นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ sell กับ buy นะครับ แล้วก็มาดูที่ฝั่ง bid offer ก็จะเห็นว่ามีการรอรับที่ 50 ล้านอยู่ที่ 1.25 เพราะฉะนั้นแน่นอนวันนี้ก็จะสวิงมาที่ 1.26 ทางฝั่ง offer นะครับ แล้วก็มีต้านหนาแน่นไว้ที่ 1.27 นะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นราคาก็จะอยู่ที่ 1.25 1.26 นะครับสำหรับราคาที่ TTB นะครับ ส่วนถ้าเราดูภาพโดยรวมราคาจะไปถึงที่ตรงไหนเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูที่ indicator นะครับว่าจังหวะของเขาก็คือ เขาจะวิ่งขึ้นไป จุดสูงสุดของเขาอย่างที่เคยทำมาก็คือ ราคา linear regression ด้านบนสุดนะครับ linear regression ด้านบนสุดก็คือราคาที่ 1.25 นะครับ 1.25 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1.24 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ จะค่อยๆขึ้นลงอยู่ที่แถวๆนี้นะครับ เสร็จแล้วจากตรงนี้ ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่ามี volume เข้าอย่างบางเบานะครับ แล้วก็มี ADX นั้นอยู่เหนือกว่า มี DI ลบนั้นอยู่เหนือกว่า ADX แล้วก็ DI บวกนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็บ่งบอกว่าราคามันก็ยังคงจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าราคาที่บวกขึ้นมาวันนี้ 0.01 นั้นก็ยังมีโอกาสที่จะลงไปนะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะอยู่ต่ำกว่าเส้น 200 วันนะครับ ดูดีๆนะครับ ตอนแรกเราก็บอกว่า TTB นี่มีโอกาสมี volume เยอะนะครับ แต่ volume ที่เข้าคือเป็น volume ขายนะครับ แต่ถ้าเราดูจากเปอร์เซ็นต์เมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์การซื้อนั้นมากกว่าเปอร์เซ็นต์การขาย เพราะนั้นมันก็ยังสูสีก้ำกึ่งกันอยู่นะครับ ราคานั้นอยู่ตรงช่องกึ่งกลางของตัวราคา 200 วันนะครับ ก็คืออยู่ต่ำกว่าเส้น 200 วัน แต่ว่าราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ครับ แล้วก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Linear Regression เพราะฉะนั้นแบบนี้จะให้คิดว่ายังไงดีนะครับ ก็ ประเด็นก็คือว่า ตัว RSI ก็อยู่ที่ 47 ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเป็นบวกให้ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ เราต้องรอจังหวะนะครับว่า volume นั้นจะทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าพุ่งขึ้นไปจะต้องยืนเหนือเส้น 200 วันนะครับ ถ้าสามารถยืนเหนือเส้น 200 วันได้ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปชนเส้นด้านบน หรือเลยเหนือด้านบนไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า จังหวะของถ้าเราย่อราคาเข้ามาดูก็จะเห็นว่า เขามีความเรียบร้อยอยู่ในกรอบ เรียงตัวมานานเกือบ 5 เดือนแล้วนะครับ นี่นะ จากวันนี้นะครับ จากวันนี้เป็นต้นมาถึงตรงจังหวะแถวๆนี้นะครับ ก็เป็นระยะเวลา ใกล้ๆ 5 เดือนในขณะที่เขาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึง 5 เดือนได้เขาก็จะมีการพุ่งเกินราคาขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถพุ่งเลย linear regression เดิมขึ้นไปได้นะครับทะลุ linear regression เดิม เมื่อทะลุหรือไม่ทะลุเราต้องไปดูที่ time frame week นะครับ ว่าเป็นตัวยืนยันก่อนนะครับว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงนะครับ ถ้า time frame week ก็ปรากฏว่า กรอบใหญ่ๆของเขาคือ sideway up นะครับแม้ว่าราคาต่ำกว่าเส้น200วันต้องขยายขึ้นมาดูนะครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปชนเส้น200วันหรือตอนนี้คือเริ่มต้นคือต้องเลยเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก่อนนะครับ ราคาต้องอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก่อนครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังเป็น doji ที่กำลังจะตัดสินใจว่าเอ๊ะฉันจะเอายังไงกับชีวิตราคาของฉันดีนะ ฉันจะขึ้นต่อไปได้ไหมนะ จุดแรกที่จะต้องพุ่งทะลุขึ้นไปก็ไปชนBollinger Band ตรงกลาง แล้วก็ สลับตัว linear ไอตัว parabolic SAR มาอยู่ด้านล่างนะครับ ตัว parabolic SAR ต้องมาอยู่ด้านล่างก่อนนะครับ แล้วราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปอยู่ด้านบนครับราคาก็จะไปที่ 1.54 นะครับ ทุกคนก็จะงงว่า เอ๊ะทำไมราคามันลงเรื่อยๆ แล้วทำไมราคามันจะไปที่ 1.54 ก็ประเด็นก็คือก็ต้องดูที่ เครื่องมือหรือ indicator ต่างๆนะครับ ตอนนี้ราคายังคง เดินทางออกด้านข้างนะครับ ยังคง sideway ออกด้านข้างเนื่องจากว่า volume ไม่เข้านะครับ เมื่อ volume ไม่เข้าเสร็จราคาก็จะ sideway ออกด้านข้าง มาได้สักระยะหนึ่งมันก็จะเข้าเป็น ก็จะต้องมีstory ที่ดีเข้ามา แล้วก็จะทำให้ราคานั้น ค่อยๆ พุ่งเหนือขึ้นไปนะครับ สำหรับ TTB ถ้าดูจาก Time Frame Week นี้ TTB ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ 1.44 นะครับ ถ้าจะถามว่านานหรือเปล่า ก็อีกประมาณสัก 10 อาทิตย์นะครับ 10 week นะครับ ราคาในอีก 10 week ข้างหน้าก็จะไปที่ 1.44 นะครับ อันนี้เรากะเก็งจากที่เราเห็นนะครับ แล้วถ้าเกิดดูใกล้ๆล่ะ ดู time frame day ล่ะ time frame day ก็บอกว่าแน่นอนเขากำลังต่อสู้อยู่นะครับ ว่า จะเหนือเส้น200วันได้หรือเปล่าครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นตัว TTB ก็ คงจะต้อง รอกันสักระยะหนึ่งนะครับ ให้เขาตัดสินใจได้ก่อนว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงนะครับ ก็อยู่ที่ เหตุการณ์ของเซ็ตนะครับซึ่งวันนี้เซ็ตก็ ลบไปเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ ถัดมาเราจะมาดูหุ้นตัวไหนดี ก็เอาดูหุ้นตัวใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ TK TEKA KA นะครับ ซึ่งวันนี้ก็น่าจะเป็นวันแรกที่เข้าเทรดนะครับเพราะอะไรครับ เพราะเราเห็นเป็นแท่งเทียนเดียวนะครับ เอาแล้วจะทำยังไงถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าดูจากศาสตร์แท่งเทียนคือถ้าเส้น ไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะมีโอกาส มีราคาเพิ่มขึ้นไป เอาแล้วจะเก็งกำไรยังไงตัวนี้ เราจะดูยังไงก็ ถ้าเราดู bid กับ offer ก็จะเห็นว่าทางฝั่ง bid นั้นรอซื้อที่ 5.30 นั่นก็หมายความว่า ราคาที่เขาปล่อยให้มีทางโล่งไปทางฝั่ง offer เยอะแยะ นั่นก็หมายความว่าราคาก็มีโอกาสที่จะพุ่งไปทางฝั่ง offer นะครับ โดยวันนี้มี buy volume อยู่ที่ 62.50% sell volume อยู่ 37นะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าตัวนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะ เป็นจังหวะที่จะ ขาขึ้นนะครับในวันแรกที่เขาเทรดนะครับวันนี้นะครับ ก็คือ TEKA นะครับ Construction นะครับก็เป็นเกี่ยวกับเปิดวันแรกนะครับ ราคาสูงขึ้นไปที่ 6 บาทก่อนที่จะย่อตัวลงมานะครับ ก็ยังคงบวกขึ้นไปนะครับสำหรับตัว TKA TEKA นะครับ วันนี้ก็ ถ้าเราดูอย่างนี้ก็จะเข้าเก็งกำไรได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะต้องอยู่ที่นักลงทุนนะครับ พิจารณาดูนะครับว่า ท่านจะเข้าได้เร็วหรือออกได้เร็วหรือเปล่านะครับเข้าออกเร็ว ก็จะทำกำไรได้นะครับ เราก็ ดูแล้วก็คือเราต้องดูจาก ถ้าสมมติว่าจะรู้ว่าเขาจะขึ้นหรือจะลงต้องดูจากการปิด time frame ในวันนี้ของตัวแท่งเทียนนะครับก็จะบอกได้ว่าราคาจะเป็นยังไง ก็ไว้รอดูในวันถัดไปแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับถัดมาก็ CPL ครับผม CPL เป็นจังหวะขาขึ้นแล้วก็ขึ้นไปสูงทีเดียววันนี้ก็ยังคงบวกต่อบวกไปที่ 0.64 ไอ้68ครับ ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีอย่างมากนะครับ ก็ชี้แจงข้อมูลตลาดหลักทรัพย์ต่างๆนะครับ ก็เปิดลายสินค้ากลุ่มต่างๆ มีข่าวเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ บวกขึ้นไป 20% ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ แล้วก็ดูที่ F45 ของเขานะครับ ทำไมราคาถึงต้องพุ่งขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าเขา มีการขายทำกำไรได้นะครับ ก็ไปดูที่ ท้ายกำไรก็ย่อลงนะครับ ปี 64นะก็อยู่ที่ 39,000นะครับ หน่วยเป็นพันล้านนะครับ 39,000 ล้านนะครับ แล้วก็ปี 65 นั้นก็ในไตรมาสแรกนั้นก็ ทำได้ไป 25,000นะครับ 25,800 8,000 ล้านนะครับเขาเป็นหน่วยพันล้านนะครับ ก็ยังคงเป็นกำไร เพราะฉะนั้น เมื่อยังได้กำไรอยู่ในฐานะของราคาหุ้นก็ต้องพุ่งขึ้นนะครับ แต่คงจะพุ่งขึ้นไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่า จังหวะของเขาคืออะไร ก็คือ จังหวะเขาพุ่งขึ้นไป เห็นไหมครับว่าเขาพุ่งขึ้นไป แต่ประเด็นก็คือว่าในตัวอื่นๆนั้นนะครับ ตรง RSI นี่คือจะเขาเรียกว่าออก overbought นะครับ ก็คือว่าราคานั้นพุ่งเกินขึ้นไปเยอะนะครับ ซึ่งเกินจากตัวเส้น linear regression นี้ครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นสิ่งถัดมาที่เขาต้องทำคือเขาจะต้อง sideway ออกด้านข้าง sideway ออกด้านข้างก่อนนะครับ ถ้าราคาหุ้นยังดีอยู่ ก็มีกำไรก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ เพื่อจะเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression เพราะอะไรครับ เพราะว่าราคาหุ้นตายตัวของเขาคือต้องเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นี้นะครับ ยังไงต้องอยู่ในกรอบนี้นะครับ เพราะนั้นเมื่อเขาพุ่งขึ้นไปสูงสุด เขาก็ต้องค่อยๆ พุ่งเข้ามาอยู่ในกรอบ อาจจะ sideway ด้านข้าง หรือจะลงมาที่ตรงต่ำสุดของ linear regression ก่อนที่จะดีดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นดีนะครับ เพราะว่ามีจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็มี volume เข้ามานะครับ มี volume เข้ามาภายในภายนอกนะครับ โดยที่ RSI นี้ก็อยู่ที่ 0.5 ก็ถือว่าสูงนะครับ ก็ราคาก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อ แต่ประเด็นคือ RSI นั้นบอกว่าจะ overbought นะครับ หมายว่ามันอยู่ที่ 70 กว่า มันก็ถือว่าเป็นจังหวะสูงสุดของเขา เพราะฉะนั้น ราคาของเขาถัดมาคือขายตรงนี้ได้ก็คือได้กำไร ก็คือขายว่าสามารถทำกำไรนะครับ แล้วประเด็นเขาจะลงมาต่อไหมเขาก็จะลงมาตามวัฏจักรของหุ้นนะครับ เมื่อขึ้นสูงสุดเขาต้อง sideway down ลงมา ส่วนจะใช้เวลานานหรือเปล่าก็ต้องรอประมาณสัก เดือน 1-2 เดือนนะครับ ราคาก็จะค่อย down ลงมานะครับ อาจจะเห็นว่าตัวนี้ราคาเป็น ทำไมค่อยๆพุ่งถึงตอนนี้นะครับ CPL นี่ก็ไปราคาค่อยๆพุ่ง เพราะว่าเขา sideway มานานแล้วอยู่ในกรอบอย่างเรียบร้อยมาอย่างเนิ่นนานนะครับ เห็นไหมฮะเดิมทีนี่ก็ขึ้นมาจากราคา ลงมาจากราคาเดิมนะครับเขาพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็รักษาการ sideway มาเรื่อยๆนะครับ มีนักลงทุนต่างๆ ก็พากันเข้ากันพากันออกนะครับ จนกระทั่งราคาพุ่งขึ้นมานะครับสำหรับตัว CPL นะครับ เมื่อพุ่งขึ้นไปเสร็จถึงตรงนี้ก็คือมันก็ถึงจังหวะที่จะราคาเกินไป ฉะนั้นก็ราคาก็ค่อยๆทำร่วงลงมานะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าทุกตัวนั้นอยู่ใน แดนบวกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ADX DI บวกนะครับ อยู่ในจังหวะที่ดีเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ตัวเดียวที่บ่งบอกว่าจะต้องลงก็คือ RSI เขาอยู่ที่ 77 ก็คือมันอยู่ในตำแหน่งของการ overbought มันอาจจะขึ้นได้อีกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสที่ขึ้นได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ในวันถัดไปก็อาจจะมีพุ่งขึ้นไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก่อนที่มันจะ sideway down ลงมานะครับ ราคา หุ้นนะครับเราต้องเข้าใจก่อนของสัญชาตญาณของหุ้นหรือ ของราคานะครับคือเมื่อมันขึ้นสูงสุด มันก็ต้องลงได้ต่ำสุด เมื่อมันต่ำสุด มันก็ต้องขึ้นสูงสุด แล้วก็ลงต่ำสุดแบบนี้นะครับ นั่นคือวัฏจักรของหุ้น แต่ว่าหุ้นบางตัวนั้นมันก็คือ การขึ้นสูงสุดแล้วก็ sideway ออกไปด้านข้าง ก่อนที่มันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ มันก็เป็นแนวนี้แบบตัวนี้ก็คือเขา sideway มาด้านข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมัน sideway มาด้านข้างนานแล้วมันขึ้นไปสูงสุด ก็มีโอกาสลงมาต่ำสุดได้เช่นกันนะครับ ตามวัฏจักรของราคา ของหุ้นนะครับของ life cycle นะครับ ของวงจรนะครับ อันนี้เราก็ดูให้เห็นว่า จังหวะทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็ ต้องจัด mindset ของตัวเองใหม่นะครับหุ้นมีขึ้นมีลงมีการเดินออกด้านข้าง ทุกคนต้องมาจับจังหวะว่าเราจะเข้าทำที่จังหวะที่เท่าไหร่นะครับ แต่ที่เรามองเห็นทั้งหมดก็คือเขาเป็นจังหวะขาขึ้นกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะที่ ที่ทำกำไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อาศัยจากการมาดูนะครับ ราคาดูนู่นดูนี่เราจะได้รู้ฝึกการดูนะครับ แอปนี้ก็เป็นแอปฟรีนะครับแอป Aspenmobile นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งกันได้เองฟรีๆนะครับ ท่านก็ กรุณาโหลดมาแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ก็ใช้ indicator ใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้ปิดกั้นว่าจะต้องมาดูของเรานะครับ จะต้องมาดูchannel นี้จะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ เราจะไม่บอกแอปจริง ๆ ให้ท่านรู้ ให้ท่านต้องเสียเงินอย่างงู้นอย่างนี้เราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ channel เราก็แค่ว่าเผยแผ่ความรู้ให้กับทุกคนที่เป็นนักทุนทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่า แต่ว่าให้ทำกำไรให้ได้เท่านั้นเองนะครับ ความหวังของเราก็คือประมาณนั้น ก็อยากให้ทุกคนได้กำไรนะครับ เราก็เรียนรู้ให้รู้เท่าทันเขานะครับ ก็สมาชิกของเราก็จะมีอยู่ 48,000 49,000 คนก็จะถึง 49,000 แล้วนะ ก็อยากให้สมาชิกทุกคนนั้น ได้เข้ามาอย่างน้อยก็เมื่อท่านกด subscribe ไว้ท่านก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการ ถ้าดูจากช่องนี้ไปท่านก็จะทำเงินได้นะครับ ก็จะมีวิธีการ ทำกำไรได้นะครับ ยังไงก็ฝากกด สำหรับท่านที่เข้าเพิ่งชมมาครั้งแรกก็กด subscribe ไว้นะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่มาเข้าดูประจำก็ต้องทำความเข้าใจกัน ให้เข้าใจถึงถ่องแท้ถึงวิธีการทำกำไรนะครับ แล้วท่านจะบริจาคเข้ามาโดยการสมัครสมาชิก Channel นี้เข้ามาก็ได้นะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีคลิปบ้างไม่มีคลิปบ้างให้กับสมาชิก ใหม่ได้รับชมนะครับ ก็ อยู่ที่ว่า ทางคณะผู้จัดเนี่ยจะคิดได้จะทำยังไงให้กับทำคลิปออกมาให้ท่านได้รับชมหรือเปล่าก็อยู่ที่จังหวะระยะเวลานะครับยังไงช่วงนี้ของเราก็เป็นจังหวะขาลงนะครับ เราก็เป็นเงินเฟ้อต่างๆ มากมาย เราก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เพราะ ในการ panic มันก็มีหุ้นที่มันพุ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้ามาคอยดูchannel นี้ก็จะรู้วิธีการว่าเราจะหาหุ้นที่มันพุ่งขึ้นไปยังไงนะครับเราก็จะหาจังหวะเข้าทำกำไรแบบไหน ตรงไหนควรจะทำตรงไหนควรจะขาย ตรงไหนควรจะเข้าซื้อนะครับ ก็ดูจากคลิปต่างๆ ที่เรามีให้ท่าน โดยที่เราไม่ได้ปิดกั้นใดๆนะครับ channel นี้ก็คือว่าใช้แอปพลิเคชัน Aspenmobile นะครับ Aspen ก็จากตรงตัวตรงนี้นะครับ เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมครับ เขาเขียนว่าอะไรครับ ASPEN นะครับ ท่านก็ไป search ดูในไม่ว่าจะเป็น iOS ไม่ว่าจะเป็น Android นะครับ ท่านก็สามารถที่จะ search แล้วก็ดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้จากเมนูต่างๆ ให้ท่าน มันจะมีเทคนิคต่างๆ อยู่ในกรอบพวกนี้นะครับ ท่านก็จะได้เรียนรู้วิธีการทำกำไรนะครับให้ได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ เรามาพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ